นี่ครับงานนี้เรียกได้ว่ากินคนเดียวเปรี้ยวทั้งถนนหรือไม่ครับคุณผู้ชมครับคลิปคลิปนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีผู้ชายเนี่ยนั่งอยู่ท้ายรถกระบะแล้วรถเนี่ยติดอยู่บริเวณแยกไฟแดงแห่งหนึ่งครับหลายคนบอกโอ้โหเห็นแล้วเข็ดฟันแทนจริงๆนะครับนั่งแทะมะม่วงอยู่ท้ายกระบะครับคุณผู้ชมครับใครที่ติดรถรถติดอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับมองมาเห็นเนี่ยผมเชื่อเลยว่าน้ำลายแตกน้ำลายสอครับเพราะลีลาท่าทางสีหน้าการแทะมะม่วงของผู้ชายคนนี้ หลายคนแซวบอกว่ากินคนเดียวเปรี้ยวไปอีกเจ็ดตำบลเลยทีเดียวครับ นี่ ใครบ้างไม่น้ำลายไหลลีลาท่าทางทั้งแทะทั้งเลียแบบนี้โอ้โหคุณผู้ชมครับมะม่วงเนี่ยหลายคนบอกเห็นแล้วน้ำลายสอเลยยิ่งรถรถติดติดแล้วต่อท้ายรถคันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ทรมานมากหลายคนบอกโอ้โหอยากกิน อยากจิ้มกับพริกเกลือกินซะหน่อยนะครับสงสัยจะเปรี้ยวจริงๆนะครับไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวเนี่ยก็ดูสีหน้าของคนแทะเอาครับ